สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างกวางอีกแล้วนะครับช่างกวางอยู่ที่จังหวัดสกลนครครับตำบลขมิ้นครับผมบ้านของคุณหมูแฮมนะครับผมวันนี้มาส่งบ้านวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาประมาณสี่เดือนกว่าสี่เดือนครึ่งครับบ้านหลังนี้ฟังก์ชันอยู่สามห้องนอนครับสองห้องน้ำเราหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงใหญ่เลยครับเราก็มีที่ซักล้างด้วยครับอยู่ด้านหลังครับผม แล้วก็มีความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับบ้านหลังนี้ลองขึ้นมาดูครับผมตามมาดูครับขึ้นมาครับผมด้านบนนี่จะตกแต่งด้วยบัวปูนแปดเซนนะครับบัวปูนแปดเซนแล้วก็ฝั่งนุ่นจิ๊กซอว์เจ็ดชั้นหินของโคราชครับผมที่กำลังฮิตตอนนี้ครับเปิดไฟได้สองทางครับด้านบนด้านล่างครับเหมือนกันทั้งสองฝั่งฝั่งนี้ก็ตกแต่งด้วยหินจิ๊กซอว์เหมือนกันครับ ก็ต้นเสาก็จะติดด้วยไฟกิ่งคือกันเลยครับทั้งสามรวมด้านหน้าเป็นสี่ดวงครับผมส่วนด้านบนเป็นฝ้าครับอันนี้เป็นฝ้าชักล่องระแนงชักล่องอยู่สามนิ้วนะครับทาด้วยสีไม้ซักครับผมสวยงามครับออกมาอีกสไตล์หนึ่งทำให้ผสมผสานกับโมเดิร์นนะครับผมหันมาดูฝั่งซ้ายมือครับขึ้นมาขึ้นบันไดมาระเบียงนาเนี่ยหันไปปั๊บก็จะเห็นช่างครับ <laughs> เจ้าของบ้านซื้อมาครับซื้อมาเองให้ให้ช่างเขาติดตั้งให้นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าแกซื้อมาจากทางไหนซื้อมาจากโคราชนี่ โอ้สวยนะครับนี่มาดูด้านนี้ครับมาดูด้านด้านนี้ครับมีทั้งพ่อพี่ชายน้องสาวอยู่กับหน้าครับเตรียมเลยครับตอนนี้มานั่งอยู่ที่นี่เป็นระเบียงด้านหน้าก็มีมานั่งตัวสีดำนะครับอันนี้ช่างเป็นคนทำให้แต่ว่าสแตนเลสก็เป็น เจ้าของบ้านทั้งเจ้าของบ้านเขาใส่เองครับผมเราก็ตกแต่งบังแสงด้วยเหล็กแล้วก็ทาสีด้วยสีส้มครับผมต่อไปเข้ามาปิดหน้าบ้านครับผมในแบบนะขยายออกครับสองเมตรเนี่ยก็เป็นขยายออกเป็นสามเมตรเพื่อให้ทางเข้าบ้านกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นครับสวยงามครับเข้ามาดูครับอันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับความหนาหนึ่งมิลเต็มแล้วก็ กระจกนี่ก็เป็นสีเขียวใสหนาห้ามิลตามมาตรฐานเดินเข้ามาด้านห้องโถงครับห้องโถงกว้างขวางครับกว้างขวาง ดูนี่นี่เจ้าของซื้อมาใส่เองคือกันนี่ ไฟไฟระยะครับ ส่วนไฟซ่อนฝ้านี่ก็เปลี่ยนสีได้คือกันครับฝ้านี่เจ้าของบ้านเลือกเองนะครับว่าต้องการแบบนี้ครับผมกระเบื้องนี่เราปูกระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกสวยงามครับลายหินอ่อนสวยๆเลยครับนี่นี่มีส่วนต่างนะครับนี่เขามาจากบ้านซ้ายมือของผมก็เป็นห้องนอนใหญ่ครับห้องนอนแรกอยู่ด้านหน้าเลยเขามาดูกัน ก่อนจะเข้าไปประตูโมเดิร์นสวยๆลายออกสีอ่อนๆเข้ากันก็พื้นบ้านเลยวงกบกระทาด้วยสีไม้ซักครับห้องแรกครับผมห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ครับผมอันนี้หลวงปู่ศิลาครับส่งบ้านแล้วก็มอบรูปภาพให้อันนี้จะเป็นห้อง สี่จุดห้าคูณสามจุดห้า เลยครับห้องใหญ่เลยครับนี่ช่องแสงนี่ก็กว้างขวางครับสองเมตรความสูงนี่สองเมตรสิบครับผมใส่บานหน้าต่างในสี่ช่องครับผมด้านหน้าก็เป็นบานสวิงครับบานสวิงขนาดห้าสิบสูงจะประมาณเมตรยี่สิบนี่แหละนี่ด้านบนครับด้านบนของห้องนอนนี่ก็จะให้โคมซาลาเปาหนึ่งแล้วก็หลอดดาวไลสี่ดวงครับผม ห้องที่สองก็ติดกันกับห้องแรกเลย เปิดประตูออกมาก็จะเป็นบานประตูใหญ่ครับนี่อันนี้บานประตูใหญ่ครับนี่เมตรห้าสิบสูงเมตรสิบครับผมส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องเล็กลงมานิดนึงนะครับผมสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรถือว่าไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปพอดีพอดีครับผม พอจะเดินมาตรงเข้ามานิดนึงครับจะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งอยู่ด้านขวามือครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องระดับกลางครับผมเข้ามาดูครับอันนี้เป็นห้องสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับอันนี้หน้าต่างก็คือกันพอจะซ้ายมือใช่ไหมเรามองตรงข้ามกันนี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับที่นี่ไม่ใช่ห้องน้ำเป็นห้องส่วนตัวนะครับจะใช่เป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้องห้องที่มีห้องถ่ายนี่หนึ่งห้องเข้ามาดูครับห้องอาบน้ำสวยงามครับอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเรามีเครื่องทำน้ำอุ่นมาเดี๋ยวเขามาติดตั้งให้ครับมีกระจกมี rain shower แถม rain shower ให้แล้วก็มีก๊อกน้ำแล้วก็มีอ่างสวยงามครับผมห้องนี้ก็จะเป็นห้องถ่ายทุกอ่าถ่ายทุกก็มีชักโครกก็มีก๊อกน้ำไว้อันนึงครับอันนี้ก็แยกอย่างดีครับแล้วก็มาดูครับอันนี้คือการใช้งานแบบว่าถูกใจคนเฒ่าเลยครับนี่มาดูครับห้องครัวครับผม กว้างอย่างคักเลยนี่สามเมตรห้าสิบหนูยาวลิ่วไปดู ประมาณข้างหน้าหกเจ็ดแปดเมตรเลยหนูขนุน ดูครับเคาน์เตอร์ครัวนี่ครับของผมให้ทั้งหมดเป็นสี่เมตรนะครับใส่มาเป็นตัว L เจ้าของบ้านเลือกที่จะวางวางเตาแก๊สอยู่ตรงนี้ครับแต่ไม่มีตัวดูดนะครับตรงนี้เจ้าของบ้านซื้อมาให้ซื้อมาให้แล้วก็ให้ช่างติดตั้งให้ครับผมให้บานซิ่งบานเดียวหนึ่งบานคู่สองนะครับลงตัวมากเลยครับนี่ สวยงามเลยครับตามสไตล์ช่างกวางครับผมเคาน์เตอร์ครัวบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเลือกเป็นสองหลุมนะครับเลือกเป็นสองหลุมอันนี้มีค่าส่วนต่างนิดหน่อยเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ส่วนด้านครัวด้านหลังนี่เนาะด้านครัวด้านหลังนี่ใช่ระแนงยิงระแนงนี่ใครอยากทำแบบนี้แจ้งช่างกวางได้เลย นี่ครับสวยงามครับนี่ถ้าอยู่กลางทุ่งนาอะไรอาจจะโดนฝนสาดดึงอะไรดึงอาจจะมีข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือโปร่งใสแต่ว่าข้อเสียก็จะมีแค่ฝนสาดแค่นั้นเลยครับออกมาดูด้านนอกครับผมเป็นโซนระเบียงด้านหลังบ้านโซนระเบียงด้านหลังบ้านนี่ครับสแตนเลสนี่แต่ของใส่เองนะครับนี่หมดนี่แกเอามาใส่เองหมดใส่เซ็ตวันนี้ครับเรียบร้อยเลยครับผมหลังบ้านก็จะเป็นกระเบื้องสีเทานะครับก็เดินลงบันไดห้าขั้นคือกัน เห็นแกว่าแกจะทำต่อไปอีกประมาณห้าเมตรดูแหละฟังนี่เป็นทุ่งนา ครับผมสวยงามครับต่อไปช่างกวางจะไปส่งบ้านหลังไหนหรือว่าจะไปอัปเดตหน้างานตรงไหนไปถึงตรงไหนแล้วแล้วก็ฝากติดตามช่างกวางด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับช่างกวางสร้างบ้านรีวิวบ้านสวัสดีครับ